ฮะ
ยังไง
ใช่ล่ะ
นอกจากคุณต้องไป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 
ใช่ล่ะ
ไปไป
เฮ้ยมึงอัด
ไป
ไปรู้ เฮ้ยมึงไปก่อนเถอะนะ ฮะ เดี๋ยวแล้วโอ้โห
อีกแล้วอ่ะอีกแล้ว
โอ้ยอ่านมาแล้ว นี่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยชายล่า Channel นะครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็มาสำรวจ ถ้ำสำรวจวัดนะครับ โอ้นี่นะจะเป็น ถ้ำแสงดาว คือล้างเลยสามอาจ ฮะ คือล้างเลยอาจ
วัดล่าง
โอ้ขึ้นมา
เนี่ยเป็นอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
เนี่ยเปิดไว้อยืนนั่นเนี่ย
โอ้
จำรัดไว้
นี่ที่มีถ้ำนึงอยู่ใต้กันกกไผ่นี่ไหม
ทำเนี่ย
ถ้าแสงดาว
เลาะ เลาะบังบ่ เออ
ไม่รัดยังอยู่ด้วยครับ ที่เราครับ
นี่กากันเลย เขาเอิ้นกา นะเข้าไปเบิ่งถ้ำนั้นอยู่ ไป
อันนี้เลยขออนุญาตพระ
ไปขออนุญาตด้วยอัด
เดินอยู่
ถ้ำแสงดาว จานยัดบริอยู่ถ้ำนี้ ถ้ำ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสำรวจถ้ำนะครับพี่น้อง
มันบ่มีไฟเลย
สวัสดีครับพี่น้องเด็กที่ฟังไทยฟังลาวครับ อาโอ้ไม่เห็นเคยครับ
พี่ครับพี่ครับ
เบิ่ง
มาทางใต้ไหมครับ
แสง
ไปทางใต้ไปก่อน มีบ่ทางนั้น โอ้ยถ่ายรูปเด้อครับ ฮะ ถ้ำ อยู่ใต้พื้นทางเข้า
ไปล่าง
โอ้
วัดล่าง มีคนอยู่แล้วนี่
ก่อนนี้ก่อนใหญ่
บ่มีคนอยู่แล้ว
ก็มีซาเล้งสัน วัดล้างอีดีบ่มีคนเที่ยวเลย
วัดล่าง
ปกติมีพระต้อง ทำความสะอาดแล้ว
คุณอ่ะ
ลิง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 
มีมีมีเนี่ย
สาวกัน มีอะไรลิ
ครับพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศแล้วกันครับ
วัดล่าง
เพื่อคนที่ยังไม่เคยมานะครับ ให้เห็นนำกันนะครับพี่น้อง นี่จะเป็นถ้ำแสงดาว
วัดล่าง ต้นบักตอง
โอ้ ครับไปสำรวจถ้ำครับพี่น้อง โอ้ครับความอลังการครับ ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าอยากให้พวกผมมาถ่ายอีกบ่ อยากให้พวกผมมาถ่ายแนวนี้บ่ครับคันอยากให้มาถ่ายคอมเมนต์ไว้นะครับกดติดตามไว้นะครับพี่น้อง ฮะ
ยังไง
ใช่ล่ะ
นอกตะคุ่มทั้งหมดไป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 
ใช่ล่ะ
ไป ไป
ไปอัด
มามา
ไม่รู้ เฮ้ยมึงไปก่อนนะ ฮะ ไปก่อนลูกอัด รู้ สัตว์ได้ไหม
อ้าว มีหมู หืม มีหมูอยู่
เห็นเงาไปเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ฮะ เห็นเงาไปเลยล่ะ
มีหมู
<laughs> อ่านมาแล้ว ทีมงาน ทีมงานครับข้างหลังครับ หลาย ลุยไปลุยเลยครับพี่น้อง แล้วครับหมอทางครับ สลับขับเขามองยากมองง่ายครับ โอ้มานี่จะเป็น คอนกรีตครับพี่น้อง โอ้ เป็นน้ำนะครับนี่ ครับใกล้จะฮอดแล้วเดินทางต่อ
มีจักปีแล้วเนี่ย
นี่มันโดนแล้ววะ
ฮะ
มัน
พอเศร้าปีบ่
ตั้งแต่บวชตั้งแต่ออกทหารมา มันห้า
หมดน้ำของเลย
ตั้งอยู่บนก้อนหิน
โอ้นี่เลยหมอง ไฟหมองหยังเพิ่น
โอ้ยหม้อแห้งเลยนี่เนาะ เอาเบาแท้
มันแบตรถยนต์เลย จะวนนี่จะมาเบิ่ง
กูได้กุดเรานอน
สาม
โอ้หมกกล้วยนี่เอาเมื่อตำหมด
เอา
พี่น้องครับหลังจากสำรวจ ไปแล้วครับ โมมีพระครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าไปเบื้อง ถ้ำ ถ้ำคีรีเขามงกตครับ อ่านประทัดหนึ่ง โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ป้าย เขาคีรีวงกต มีหมาเลยอันนี้ นี่แหละวัดจันยัดอยู่
โอ้งามเนาะ
ไปเบิ่งถ้ำอยู่บ่ ถ้ำอยู่ใต้หัน เฮ้ย เมียโทรหาแล้ว ครับเบิ่งบรรยากาศครับ เฮ้ยใครโทรมาให้ยังนี่ เบิ่งบรรยากาศครับเมื่อนี้ครับมากับทีมงานครับ สำรวจถ้ำครับ
ไปครับพี่น้อง
มาแนวสำรวจถ้ำครับ คอนเทนต์สำรวจถ้ำ โอ้โห จักรจันทร์ออย นี่
พูดหลายครับ จันออก
มาเร็ว ไปบ่ มา ครับพี่น้องครับนี่ ถ้ำอยู่ใต้ฮะ อ้ามยังแดงๆ
มักนี่มักกาแฟ
มันกาแฟวะ โอ้แม่น
กาแฟน่ะ
ไปใส่ล่ะ นี่นะมานี่นะ เออ อ่ะมาเลย ลงไปแล้วอัด
บ่ผมมาสองมื้อ มันทำบ่บ่แม่นโอ้ยสามมื้อบ่
กุดอยู่ในฮะนะ เคยมากับแพรอยู่ ลงไป
โอ้นี่ดิ เพิ่นมาเอาตองมื้อนั้นเด้
ลงไปไหมอัด
เพิ่นมาเอาตองมื้อนั้นเพิ่นลงไปนี่เด้พี่น้องมื้อศาลาเพิ่นลงมา
น่ะ ถ้ำอยู่ในฮะนะ
เดี๋ยวสิแปะขึ้นให้เบิ่ง
บ่
ถ้ำถ้ำ
ไงบ่
เพิ่นเป็นกุด
ฮะ
เป็นกุดนอนอยู่หั่นแหละ
อืม
ข้างหาไปอัดลงไปอยู่บ่
บ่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 
ของย่านละบาดนี่
มือ
พี่น้อง
ไปไป
ทีมงานเริ่มย่านแล้วครับ
ทำแล้วเนาะ
ไปไป
ทำทำได้มา
กลับไป
เบิ่งนะครับหมัก ไม่ใช่การครับตัวนี้
ตะกี้เราอยู่นี่ไม่รู้ว่าเราไปอยู่ไหน
บ่เราเบิ่งลงไปพุ่นเนาะ วัดพุ่นเนาะ
ว่าได้ล่ะ
ครับพุ่นแหละ วัดหนองยาว
เงา ว่าอะไรรถตอนเงา
เราคานเที่ยวเนาะโอ้โห
อีกแล้วอ่ะอีกแล้ว
โอ้ยเอาโบราณครับกี้ถ่ายโบราณครับ
ไม่ได้ในคลิปดีนะ
ถ่ายโบราณครับพี่น้อง
เอาหน้าเพิ่นเอามาใส่นี่
ฮะ
บ่มีธรรมชาตินี่เกิดเองนี่
มาปลูก
ฮะ
มาปลูก
ผมยังมีอะไรกันนี่
ไปครับพี่น้องกลับบ้านครับ
ครับอาไปตลาดเต้คอน
เออไป